สวัสดีครับ นี่ มานำเสนอ Honda City 1.5 VTEC ปี 08 ตัวสุดท้ายนะฮะ ที่ ZS ตัวสุดท้าย เครื่องนิ่งๆ เครื่องนิ่งๆ ฝากระโปรงเดิมๆ ฝากระโปรงเดิมๆ สติ๊กเกอร์เดิม ไม่มีพ่น เพจเดิม เพจเดิมนะครับ เครื่องหมุนนะครับ เครื่องนิ่งมาก ปี 08 ตัวสุดท้าย ปี 08 ตัวสุดท้าย 1.5 VTEC ตัวนี้ จัดไฟแนนซ์ได้ 188,000 บาท ไฟแนนซ์ของโอริโคนะฮะโอริโคจัดได้ 188,000 บาท เราขายไม่ถึงนั้นนะฮะ เราเอาแค่ 148,000 บาท ให้ลูกค้ากลับบ้าน 40,000 เข้าใจไหมเนี่ย ถ้าลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็ม 188,000 บาท เราเอาแค่ 148,000 บาท ไม่งงนะ ถ้างงก็แชททักแชทมาครับ ถ้างงทักแชทมา ก็คือลูกค้าจัดยอด ลูกค้าซื้อรถคันนี้ได้เงินกลับบ้าน 40,000 อ่ะ มันต้องหลอกล่อกันหน่อย ช่วงโควิดต้องใช้เงิน ต้องใช้เงินกันแอร์เย็นฉ่ำนะครับพวงมาลัยเปลี่ยนมานะครับพวงมาลัยเดิมก็มีมาด้วยนะครับกระจกไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้า พวงมาลัยเดิมเราก็มีเบาะสวยนะฮะเบาะเนี้ยบเลย เบาะกริป เบาะเราทำความสะอาดคลีนวันก่อนนี่ลายฝุ่นนี่ไม่มีครับ พรมเพิ่มปุ๊บเราทำความสะอาดหมด พรมเพิ่มนี่เราฟอกกริปหมดอะนะฮะไม่มีฝุ่น ใครเป็นไรฝุ่นลูกคนไหนเป็นภูมิแพ้นะฮะ ไม่มีฮะเราคลีนสะอาดหมด เราคลีนสะอาดหมด สะอาดมาก สะอาดมาก City ZX นะครับ VTEC สวยไฟท้ายกิ๊บๆตัวสุดท้าย ก่อนเปลี่ยนโฉม นะฮะ ประตูหลังซ้ายสวยงาม เดิมๆสะอาดแน่นอนสะอาดกริบเหมือนใหม่ สะอาดมากครับเราคลีนสะอาดหมดเราถอดทั้งคันนะฮะ เรารื้อทั้งคันมาฟอก ทำความสะอาดให้ลูกค้านะฮะ รื้อทั้งคันมาทำความสะอาดให้ลูกค้า ดูรอบๆคันตัวนี้เป็นปี 08 นะฮะ จดทะเบียนปี 08 <coughs> รถปี 08 จด 08 ตรงปีฮะ ตัวนี้รถตรงปีครับ 08.08 จัดไฟแนนซ์ได้ 188,000 บาท ลูกค้าได้เงินกลับบ้าน 40,000 สะใจไปเลย คุณซื้อรถจริงๆคุณก็ต้องจ่ายตังค์ป่ะ อันนี้ของเราคือ ไม่ต้องฮะของเรานู่น พึบๆเลย นะฮะนู่นยาริสก็ยังได้เงินกลับบ้าน 2-3 หมื่นได้โฟกัสนี่ได้เงินกลับบ้าน 2-3 หมื่นนะฮะของเรานี่แถมเงินกลับบ้านให้หมดนะครับ เพียงแต่ลูกค้าเครดิตดีนะติดแบ็คลิสต์ไม่ต้องทักนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย โดยเฉพาะคันนี้นี่ปี 08.08 โปรดิโคให้เลย 188,000 บาทขอเครดิตดีนะฮะไม่ติดแท็ก ติดแท็กก็หมายถึงไปยื่นที่อื่นมาต้องบอกนะฮะว่ายื่นที่ไหนเดี๋ยวนี้โอ้เดี๋ยวนี้ติดแท็กไม่ได้เดี๋ยวนี้ติดแท็กก็ไม่ผ่านเลย ไฟแนนซ์ไม่รับติดแบ็คลิสต์ก็ไม่รับ ออปชั่นเยอะฮะเดี๋ยวนี้ออปชั่นเยอะ แบงค์นี่ออปชั่นเยอะ แบงค์นี่ออปชั่นเยอะมาก คุณต้องเครดิตดีอย่างเดียวอ่ะ คุณต้องเครดิตดีกับเครดิตใส นะฮะถ้าคุณติดแบ็คลิสต์นี่เลิกพูดเลยไฟแนนซ์หันหน้าหนีเลยเสียเวลาทั้งคุณทั้งไฟแนนซ์นะครับไม่ต้องทักมานะครับถ้าติดแบ็คลิสต์ นะครับแต่ถ้าไม่ติดแบ็คลิสต์นี่รับไปเลย ค่าไม่ติดแบ็คลิสต์ 40,000 บาท นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าไม่ชอบคันนี้ไอ้อย่าลืมดิคันนี้ก็ผ่อนตกเดือนเท่าไหร่6 เดือนเท่าไหร่ก็ประมาณ ถ้าได้6 ปี 6 ปีก็ตก 3,000 กว่าบาท อยู่ที่เครดิตลูกค้าแต่ถ้าได้5 ปีก็จะเป็น 4,000 กว่านะฮะ 3,000 กว่ากับ 4,000 กว่า 6 ปีกับ 5 ปีนะครับ แต่ฟรีดาวแน่นอนขอเครดิตใสๆไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับ ไม่ติดแบ็คลิสต์ใสๆท่อไหมฟังไหนท่อ เงียบอยู่แล้วล่ะ ใสๆนะครับ ใสดูช้าๆมีล้อให้ด้วยมีล้อเท่ๆทองทอง มีล้อทองทอง ให้ด้วย นะครับ มีล้อให้ด้วยไม่ต้องทำอะไรแล้วเอาไปก็ขับเลยประหยัดด้วยตัวนี้ยอดนิยมประหยัดน้ำมัน 1.5 VTEC แบบไฟแนนซ์ได้เต็มฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ